สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับจะเจอกันวันนี้ครับวันอังคารที่ 18 มกราคม 2564 นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงก็มีฟุตบอลมาวิเคราะห์กันเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานเอซีมิลานนี่ทำผ้าป่าคว่ำทั้งบางเลยนะครับคาบ้านแพ้สเปเซีย 1-2 วันนี้มาลุ้นกันต่อนะครับโดยเฉพาะเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีโปรแกรมลงเล่นกัน 2 คู่เกมระหว่างเบิร์นลี่กับวัตฟอร์ดคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นเหลือคู่เดียวก็คือเกมไบรตันเจอกับเชลซีคู่นี้จะคิกออฟกันในช่วงเวลาตี 3ตรงนะครับเป็นนัดที่ 21 ของไบรตันแข่งน้อยกว่านะครับส่วนเชลซี แข่งเป็นนัดที่ 23 ตารางคะแนนเนี่ยไบรตันอยู่อันดับที่ 9 ครับมีอยู่ 28 แต้มส่วนเชลซีตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ 3 นะครับมีอยู่ 43 แต้มโดนลิเวอร์พูลแซงไปแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยมีอยู่ 45 ส่วนจ่าฝูงซิตี้นี่ไปไกลแล้วนะครับ 22 นัดมีอยู่ 56 แต้มโอกาสที่เรือใบสีฟ้าจะเข้าวินในการคว้าแชมป์ปีนี้ก็ถือว่าสูงมากนะครับก็มีแต้มตามหลังอยู่ 13 แต้มเลยทีเดียวสำหรับทางด้านเชลซีแต่มาวันนี้ครับเชลซีเองก็ต้องการที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มเพื่ออย่างน้อยๆ จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นอันดับที่ 2 ของตารางเชื่อว่าวันนี้ทั้งแกรมพอตเตอร์แล้วก็โทมัสทูเคิลน่าจะเน้นกันเต็มที่แน่นอนนะครับสภาพความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นไบรตันจะขาดมิดฟิลด์ตัวสำคัญอย่างอีฟบิซูมานะครับก็ไปลุยศึกคัพออฟเนชั่นส่วนเอ็มเวปูเองก็มีการบาดเจ็บส่วนแนวรับเซนเตอร์แบ็กตัวสำคัญอย่างลุยส์ดังก็รอเช็คความฟิตถ้าไม่ เช็คฟิตไม่ผ่านก็น่าจะเป็นแดนเบิร์นที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเหมือนเดิมส่วนเชลซีหน้าเดิมๆครับตัวเจ็บก็มีทั้งเบนชีเวลริชเจม แบ็คขวาซ้ายเจ็บหมดแล้วก็คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตนเซนแล้วก็ชาลบาก็ไม่มีชื่อแน่นอนส่วนขุมกำลังตัวหลักๆอย่างติโก้ซินวาจอร์จินโยกองเต้รวมไปถึงข้างหน้าอย่างเมสันเมาส์อย่างคูลิสิตและก็ลูกากูก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้นะครับ line up ที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมคร่าวๆวันนี้ไบรตันเกมที่แล้วเนี่ยเสมอคริสตัลพาเลซมา 1-1 วันนี้ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสแนวรับชั่ววันนี้แกรมพอตเตอร์น่าจะเน้นรับเหนียวแน่นอาจจะใส่เซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับก็มีเจลเฟลมันมีเว็บสเตอร์แล้วก็ทางด้านแดนเบิร์นส่วนวิงขวาก็เป็นทาเล็กแลมตี้เจอทีมเก่าด้วยนะครับซ้ายเป็นคูคูเรย่าก็ฟอร์มยังดีเหมือนเดิมตรงกลางมีตัวเลือกทั้งอดัมลาลาน่าแม็กลิสเตอร์ปาสกาลกอสแล้วก็โมเดอร์ส่วนข้างหน้านิวโมเปกับเลนโดทอสซาก็น่าจะได้ลงสนามในเกมนี้นะครับทีมเยือนเชลซีประตูเป็นเกป้านะครับก็คงจะเป็นมือหนึ่งต่อยาวๆหลังจากที่เบนดี้ไปเล่นคัพออฟเนชั่นกับเซเนกัล3เซนเตอร์แบ็กตัวเลือกมีลูดิเกอร์ติโกซินวาแล้วก็มาลองซานะครับส่วนวิงขวาเป็นเซซ่าอัสปริกุเอตาทางซ้ายก็เป็นทางด้านมาโกสอลองโซวันนี้ตรงกลางชื่อว่าจอร์จินโยน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับเล่นร่วมกับทางด้านกองเต้แนวรุกตัวเลือกบีโลกากูยืนค้ำหน้าส่วน แผงมิดฟิลด์ที่จะเล่นร่วมกันก็มีทางด้านพูลิซิชฮากิมซีเยกแล้วก็เมสันเมาส์เป็นตัวเลือกก็ถือว่าขุมกำลังก็เป็นชุดใหญ่ด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับถึงแม้ว่าทั้งคู่จะมีตัวเจ็บตัวแบนหรือตัวไปเล่นทีมชาติในศึกคัพออฟเนชั่นก็ตามนะครับ ทางด้านไบรตันวันนี้ถ้าเก็บ3แต้มได้ก็จะมีแต้มขึ้นไปทาบวูฟรั้งอันดับที่8ส่วนเชลซีอย่างที่บอกไปนะครับก็ต้องการ3แต้มเพื่อที่จะแซงลิเวอร์พูลขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงวันนี้น่าจะเป็นเกมสนุกครับ11ตัวจริงสู้กันเป็นบอลที่ค่อนข้างจะสูสีมากนะครับแต่วันนี้ถ้าจะมี ผลแพ้ชนะหรือถ้าจะมีจุดที่ ทำให้ทีมเก็บ3แต้มผมชอบไปที่ทีมเยือนนะครับด้วยขุมกำลังสำรองแล้วก็กลิ่นของโทมัสทูเคิลวันนี้น่าจะมาเล่นแบบรัดกลุ่มบอลเขี้ยวอย่างเชลซีเจอทีมที่เกรดบอลดู ค่อนข้างจะเป็นรองกว่าแบบนี้น่าจะกดอยู่นะครับช่วงลูกากูพูลิซิชเมสันเมาส์น่าจะโชว์ฟอร์มได้ดีตรงกลางถ้ามีกองเต้มีจอร์จินโญ่เข้ามาคุมตรงกลางก็ทำให้ทางด้านไบรตันน่าจะเล่นยากวันนี้เอกมะขาวชี้ชัดฟันธงครับเชียร์ไปที่เชลซีที่เด็ดที่ขาดตัวสำรองระบบของทูเคิลน่าจะมีดีพอที่จะบุกมาชนะไบรตันได้นะครับฟันธงไปที่ทีมเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ